ท่านประธานที่เคารพกับผมองค์การชัยบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล มุกดาหารส่งเข้าประกวดครับท่านประธาน ขออนุญาตอภิปรายและ ร่วมแลกเปลี่ยน รายงาน ของกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรท่านประธาน ก่อนอื่นผมอดน้อยใจไม่ได้ท่านประธาน ตัวผมเองก็มีโอกาสเข้าไปรับบริการสมัยเป็นเกษตรกร ในฐานะ ประธานสหกรณ์การเกษตร เกือบยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับ ผมมีสองประเด็นที่จะอภิปรายครับท่านประธานคือทำไมหน่วยงานของรัฐ ตั้งเป็นสถาบันการเงินล่ะ กองทุนมันมีเงินตั้งแต่สมัย ห้าร้อยสิบเจ็ด ค่าพรีเมียมต่างๆเกือบหมื่นล้านบาทท่านประธาน และมามามาครม.มีมติให้หยุดให้หยุดการเก็บค่าพรีเมียมนำเข้าส่งออกพวกข้าวพวกสินค้าเกษตรปีสองเก้า เงินพวกนี้เป็นเงินให้เปล่าเป็นเงินเปล่านะครับเป็นรายได้ของประเทศที่จะมาจุนเจือให้กับเกษตรกรแต่รัฐบาลสมัยนั้นมีมติให้ยุติการยกเลิกการเก็บ ถ้าเก็บมาทุกวันนี้นะครับ ปล่อยเงินกู้ให้เกษตรกรโดยไม่มีดอกเบี้ยก็ได้ นะครับในที่มาของแหล่งเงินก็บอกว่ามาจากภาษีมาจากงบประมาณของประเทศ อ่านแล้วในรายงานไม่มี ว่าภาษีประเทศเนี่ยท่านจ่ายให้องค์กรนี้ปีละเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่มี มีแต่เงินค้างเก่าที่ดำเนินมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านประธานแล้วทำไมหน่วยงานของรัฐพวกนี้ เขียนโครงการเข้าไปเอาแล้วไม่บอกชาวบ้าน หนึ่งชาวบ้านไม่ได้เขียนเองอ่ะถ้าผ่านหน่วยงานของรัฐอ่ะ ถ้าผ่านสหกรณ์เจ้าหน้าที่สหกรณ์ก็มาช่วยกันเขียนกับประธานกรรมการเอาประธานเซ็นหน่อย ห้าแสนนะเงิน หมุนเวียน และระยะสั้นว่าอ้างสิแหมนี่คือภาษาบ้านผม ความเข้าใจ การมีส่วนร่วม ก็เลยไม่มี นะครับหน่วยงานของรัฐไปกู้มาเป็นศูนย์นะครับท่านประธาน ไม่มีดอกเบี้ยสักบาทเลย แต่ผ่านนะองค์กรของรัฐไม่ว่าจะเป็นกรมกองต่างๆในสังกัดของราชการเนี่ยร้อยละสามบาททั้งเบี้ยปรับเบี้ยอะไรจ่ายนี่ไม่ตรงไม่ปรับ ฟ้องดำเนินคดีกรรมการนั่นเห็นไหม ผลที่ตามมานะครับกรรมการนั่นแหละครับคือผู้รับผิดชอบ คนที่เอาตังไปใช้จ่ายและไม่ยอมมาชำระหนี้คือเกษตรกรคือสมาชิกองค์กรเกษตรกรนั่นแหละครับ นี่คือปัญหาหนึ่ง นะครับทุกวันนี้ก็ยังดำเนินคดีอยู่ นะครับผมเองก็ส่วนหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย นะครับนี่คือปัญหา สองนะครับการที่จะให้องค์กรเกษตรกรเขียนเองมันไม่มีหรอกครับเขาเขียนไม่เป็นเพราะขั้นตอนมันยุ่งยาก นะครับลำพึงลำพัน พรรณนาตั้งแต่การเขียนโครงการวัตถุโครงการวัตถุประสงค์การใช้หนี้คืนผลคาดว่าที่จะได้รับอะไรทั้งหมดประเมินมา โอ้ยมาหลายปวดเถอะบัดนี้ตายตาย นะครับนี่คืออุปสรรคหนึ่ง นะครับในฐานะที่เป็นเกษตรกรเก่าและเป็นลูกชาวนาที่รู้เรื่องอย่างนี้มานะครับเงินส่วนนี้ถ้าจะเปิดโหวตจริงๆถ้าจะเปิดกว้างนะครับต้องต้องเปลี่ยนกติกาใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเป็นไปได้ไอ้ที่แล้วเร็วมาให้เป็นศูนย์ได้ไหม เกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากได้อย่าไปมัวเอาเขาเถอะอย่าเอา เพราะหน่วยงานของรัฐไฟฟ้องเกษตรกรมาสงเคราะห์ได้ยังไงล่ะ ถ้าเขาไม่มีก็ต้องเอาครับ นะครับคอรอมอหารือเข้าสภาขอจำหน่ายหนี้ศูนย์เป็นรายปีไปเลย ไม่กระทบการเงินนะครับท่านประธาน นี่ตรงไปตรงมานะครับ ถ้าท่านจะ กรุณานะครับจากการอนุมัติเงินกู้เป็นกลุ่มเป็นองค์กร ท่านมาเปลี่ยนวิธีการได้ไหมนะครับเกษตรกรยุคใหม่ที่เขาเรียนจบมาทั้งสายอาชีพสายเกษตรต่างๆเนี่ย นะครับเขาไม่ได้ทำงานราชการหรือทำงานบริษัทเขากลับไปอยู่บ้านเขาไม่มีทุน เขาอยากทำเกษตรเขาก็ไม่มีทุน นะครับคนรุ่นใหม่พวกนี้นะครับเช่นอะไรเช่น Young Smart Farmer ต่างๆจังหวัดต่างๆมีมาแล้วกว่าสามร้อยกว่าคน กลุ่มคนพวกนี้เป็นกำลังหลักที่จะพัฒนาเกษตรของประเทศไทยในอนาคตในวันข้างหน้า กลุ่มนี้น่าสนใจครับท่านประธานฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับกติกาที่มีอยู่ถ้ามันไม่ ไม่ทันสมัยนะพูดง่ายๆก็เปลี่ยนเถอะครับ ผมไปถามว่ารู้จักกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรไหมปลัดอำเภอก็ยังไม่รู้เกษตรอำเภอก็ยังไม่รู้อีกอ้าว ผมเองก็เพิ่งรู้ชัดเจนวันนี้นะครับเนี่ยผมไปสืบค้นมาให้ทีมงานไปสืบค้นมารายงานท่านเนี่ย เพิ่งรู้ว่าขึ้นตรงต่อสำนักปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่คือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหน่วยงานนี้ก็ไม่เคยแพร่งพรายว่าองค์กรสงเคราะห์เกษตรกรถ้าใครจะกู้เงิน ต้องมากู้ที่ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะไม่มี มีแต่หน่วยงานอื่นไปบอก ไปเขียนโครงการ ความเข้าใจมันก็เลยไม่มีประเด็นต่อมาผมตั้งข้อสังเกตว่าทำไมให้คอรอมอเป็นคนอนุมัติตั้งแต่ร้อยล้านบาทขึ้นไป อันนี้เป็นการจ่ายเพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่ผมไม่ทราบนะ เพราะมีหลายองค์กรที่กู้ห้า ห้า ห้าสิบล้านถึงร้อยล้านก็มี นะครับในส่วนหนึ่ง เอ็น พี เอ เอ็น พี แอล ในรายงานนี้ไม่มี ผมมั่นใจว่าและเข้าใจว่าสตงเองก็ไม่ได้ค่าลงลึกเข้าไป ก็เป็นการตรวจสอบเพียงปลายเหตุเท่านั้นอันนี้นะครับเป็นการมาบ่นและก็มาบอกว่าถึงเวลาแล้วกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนะครับต้องดูแลประชาชนผู้เป็นรากหญ้าจริงๆโดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมา เขาไม่มีทางไป นะครับ ไม่รู้จะไปไหน บ้านก็ขายเมียก็หนี ลูกก็ออกจากการศึกษาตรงนี้คือปัญหากองทุนสงเคราะห์เกษตรกรต้องปรับบทบาทอย่างใหญ่หลวงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือสามร้อยหกสิบองศาทันทีครับท่านประธานนะครับผมอยากให้ฟังคลิปเสียงจาก ยังสมาร์ทรุ่นใหม่ ที่เขา สะท้อนมาฝ่ายโสดเชิญหน่อย
เข้ายังสมาร์ทยังสมาร์ทปีหกสอง แล้วก็คือมันปัญหาของเกษตรกรนี่มันเราเข้าแหล่งเงินกู้ไม่ถึงแหล่งแหล่งเงินทุนอ่ะไม่ไม่รู้ว่าไปไปที่หน่วยงานไหนจะได้ยินแต่ว่าธกส ไอ้ที่กสอะไรเนี่ยเพิ่งจะมาได้ยินวันนี้มันอยู่ตรงไหน เออมันทำยังไงเงื่อนไขเขาคืออะไรไม่ได้ยินเลยอยู่วงการเกษตรมาที่สี่ปีไม่ได้ยินเลยค่ะ เราจะรู้แต่ว่าไปกู้สปกแล้วก็แค่แค่สามหมื่นในในประมาณนี้สูงสุดสามหมื่นมันทำอะไรได้ไม่ได้มากมีเพื่อนในวงการเกษตรเนี่ยในมุกดาหารเนี่ยยังสมาร์ทเนี่ยสามร้อยกว่าคนเนี่ยพูดถึงว่าคนที่ตั้งใจที่จะทำจริงจังนะมีแต่ว่าเขาไม่มีเงินทุนคือลงลงไปมันลงไปเรื่อยๆไงแล้วกว่าจะเห็นผลน่ะสามถึงสี่ปี กว่าจะได้กว่าจะได้ขายผลผลิตพืชบางอย่างมันอายุมันยาวถ้าอายุมันสั้นโอเค มันก็ต้องใช้เงินทุนอยู่ดีอ่ะหลายๆอย่าง เนี่ยเพื่อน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 หลายคนน่ะต้องการที่แบบว่าเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มันปลอดดอก ประมาณสักสามถึงสี่ปีเนี่ยมันทำให้เกษตรกรนะลืมหูลืมตาได้ พอมีกำลังต่อสู้ได้แต่ถ้าเป็นอย่างทุกวันนี้ไม่มีกำลัง จนปัญญา <laughs> เข้ายังสมาร์ทยังสมาร์ทปีหกสอง แล้วก็คือมันปัญหาของเกษตรกรนี่มันเราเข้าแหล่งเงินกู้ไม่ถึงแหล่งแหล่งเงินทุนน่ะไม่ไม่รู้ว่าไปไปที่หน่วยงานไหนจะได้ยินแต่ว่าธกส
อ่าท่านต้องการวิดีโอนานไหมครับนานกี่นาที
ไอ้ที่กสอะไรเนี่ยเพิ่งจะมาได้ยินวันนี้
ท่านประธานหนึ่งหนึ่งนาทีกว่าๆครับท่านประธาน
มันอยู่ตรงไหน
นะครับขอบคุณมากท่านประธานนี่คือเสียงของพี่น้องเกษตรกรคุณรุ่นใหม่นะครับ
เออ
ครั้งต่อไปผมอยากจะเห็นวิสัยทัศน์นะครับวิสัยทัศน์ท่านก็มีนะครับที่ผมไปไป search มาเนี่ยก็ดีมากท่านมีวิเคราะห์จุดแข็งจุดด้อยจุดอะไรของท่านในปีหกหกนะครับก็หวังว่าเอกสารที่ผมโชว์อยู่ในมือนี้จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาองค์กรเกษตรปรับปรุงองค์กรเกษตรกรให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนต่อไปขอบคุณมากครับท่านประธาน